ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ผมเอาแคปซูลมาจเลตมาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรหัส 161023 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่ารหัสนี้นะครับ ไข่สีชมพูนะครับ ด้านในจะเป็นรถอะไรนะครับ มาครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ ครับ พร้อมแล้วนะครับ มาดูกันครับ ด้านในนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เป็นรถจี๊ปครับ รูบิคอนครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ที่เราได้มานะครับ เป็นรถจี๊ปแรงเลอร์นะครับ สเกลนะครับ 1/60 ครับ ตัวรถเป็นโลหะนะครับ ล้อเป็นพลาสติกครับ หลังคาสีดำเป็นพลาสติกนะครับ ด้านหลังนะครับ มีแต้มไฟท้ายสีแดงๆมานะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ มียางอะไหล่นะครับด้านหลังตัวนี้มีกระจกใสนะครับ ตัวนี้ หลังคาดำมีกระจกใสทั้งหมดเลยนะครับ กระจกด้านหน้าก็เป็นกระจกใสนะครับ นี่ครับ ด้านหน้ามีโลโก้จี๊ปนะครับ ด้านบนสกรีนว่ารูบิคอนนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สวยงามเลยนะครับ มาดูรายละเอียดด้านล่างกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านใต้ท้องนะครับ เขียนว่า สเกล 1/60 ครับ เป็นจี๊ปแรงเลอร์นะครับ 2021 นะครับ จากแบรนด์มาจอเร็ตนะครับ Made in Thailand ครับ ตัวท้องเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถจี๊ปแรงเลอร์นะครับ ก็แกะออกมาจากไข่นะครับรหัส16นะครับ1023นะครับ สำหรับใครที่อยากได้รถประมาณนี้นะครับก็ไปลองดูรหัสนี้นะครับ เรามาลุ้นกันดูนะครับ แล้วคราวหน้านะครับจะเอาอะไรมาลุ้นให้ดูกันอีกนะครับฝากกดติดตาม ช่องรถของเล่นไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ